คนไม่ค่อยคนมองไม่เห็นในตรงเนี้ย ไม่เห็นว่าการจำภาพที่ไม่ดีการคิดภาพที่ไม่ดีการปรุงแต่งเรื่องที่ไม่ดีการเสวยอารมณ์ที่ไม่ดีการรับอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วการไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีแล้วการไปเที่ยววิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเหล่านี้มันเข้ามาฝังเป็นเนื้อเป็นตัวแล้วมันถอดออกไม่ได้คุณจะไปอยู่ที่ไหนแล้วมันถอดแกะออกไม่ได้มันเป็นนามธรรมที่มันดูดซึมซับแล้วเกาะติดเป็นคุณสมบัติเป็นเนื้อเป็นตัวแล้วและไอ้ตามนี้มันจะตามห้ำหั่นและฟาดฟัน ทำให้เราเจ็บปวดในสังสารวัฏทำให้เราคิดชั่วทำให้เรา ทำชั่ว และทำให้เราพูดชั่วทำให้เราเห็นสิ่งที่ชั่วๆทั้งหลายไอ้ความชั่วทั้งหลายเนี่ยมันก็จะตามหลอกหลอนเราตามเบียดเบียนเราทำให้ชีวิตของเราต้องตกระกำลำบากในสังสารวัฏหาเบื้องต้นและที่สุดไม่ได้ที่เราเจ็บปวดทุกวันก็เพราะไอ้ความคิดแบบนี้การเสพคุ้นเหล่านี้ มันเคยเห็นลึกๆอย่างนี้จริงไหม ถ้าเขาไปเห็นลึกๆอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันมันขยาดเลยนะมันเหมือนเห็นว่ามันเป็นปลั๊กไฟแล้วเอามือไปแหย่แล้วไฟมันช็อตตายอ่ะ อันนี้มันหนักกว่าปลั๊กไฟอีกนะเนี่ยไอ้ภาพแบบนี้ไอ้บาปแบบนี้มันหนักกว่านั้นอีกเยอะ เพราะคุณไปดูปุ๊บเนี่ยมันปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วมันเก็บมาเป็นคุณสมบัติแก้แกะก็มาแกะไม่ออกตอนเนี้ย เห็นไหมว่าทำไมพระมหากัสสปะตอนเป็นปิปผลิมานพเนี่ย ที่ท่านไปเห็นที่นาของท่านน่ะ แล้วมี นกเหยี่ยวที่มันกัดงูอ่ะ หรือมันกัดหนูในนาของท่านน่ะ ท่านเห็นมันกัดกันตายต่อหน้าต่อตาแล้วท่านถามบอกว่าบาป บาปที่ไอ้นกตัวเนี้ยมันไปประทุษร้ายเนี่ย ในที่ตรงเนี้ย บาปนั้นควร ตกกับใครคนลูกจ้างก็บอกว่าใครเป็นเจ้าของที่ บาปมันก็ถึงคนนั้นแหละ ท่านก็ตกใจเลยก็จะไปแล้ว เช่น กุฏิท่านหนุนเงี้ย ไอ้จิ้งจกมันไปกัดแมลงตัวนั้นน่ะ ในกุฏิท่านเงี้ย หรือว่าสัตว์มันกัดกันในกุฏิท่านน่ะบาปมันควรตกกับใคร ใครเห็นน่ะ ไอ้คนที่เห็นนั่นแหละบาปก็ตกกับคนนั้นแหละเพราะไปเห็นไม่ดีไง ไปเห็นเขาฆ่ากันเห็นเขาเบียดเบียนกันไปเห็นเขาฆ่ากันไปเห็นเขาลักไปเห็นเขาเสพกาม ไปเห็นเขาโกหกกันไปเห็นเขามัวเมาการเห็นไม่ดีเหล่านี้บาปมันตกกับคนเห็น ไอ้เขาทำบาปก็ทำไปแต่บาปมันตกกับคนที่เราเห็นฉะนั้นเขาจึงไม่กล้าเสพ หรือไปดูหรือไปสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่ดีเพราะมันกลายเป็นว่าบาปกำลังให้ผลคุณอยู่ อันนี้คุณเลือกได้แท้ๆแต่ทำไมคุณเลือกให้บาปให้ผลแล้ว มันมึนแท้ๆมันงงแท้ๆนะมนุษย์เราเนี่ย ใช่ใช่สายตาสอดสายไปให้บาปให้ผลเอาหูสอดสายไปให้บาปมันให้ผลเอาจมูกไปสอดสายไปให้บาปให้ผลเอาลิ้นน่ะไปสอดสายให้บาปให้ผลเอากายไปสอดสายให้บาปผลแล้วใช้ใจเที่ยววิ่งพกพานไปให้ไปดูดเอาบาปให้ผลโง่แท้ ไม่ฉลาดเข้าใจยัง